กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ และวันนี้ผมก็จะมาสุ่มตามล่า collabo fairytail อีกแล้วนะครับ และ ID นี้เป็น ID ที่ 2 นะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อจะสุ่มหาตัว collabo นะครับ และคลิปนี้ก็เป็นคลิปดองนะครับ ไม่ใช่คลิปอัดสดนะ คลิปดองไว้ทั้งนั้นแหละ ผมอัดไว้ แล้วก็ตอนนี้มันเป็นเพิ่มโอกาสนัตสึนะครับกับเอลซ่าเป็นคู่เทพ คู่เทพแบบคู่เทพๆเลยอะที่เก่งที่สุดใน collabo นี้ ตัวที่ผมอยากได้ก็คือนัตสึนะ เอลซ่าก็อยากได้อยู่ ก็ดีแหละมาทั้งสองตัวมันก็ดีไปทั้งคู่นั่นแหละ จะได้เอามาแบบปั้นโหดๆเลย และดูเหมือนตอนนี้ผมกำลังจะเกลือหนักนะครับ ตัวใหม่ๆแทบจะไม่มีเลยนะ ตัวใช้งานได้แทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับ เรามาสุ่มกันต่ออีก 300 เพชรสำหรับคอมโบคู่เทพ ดูซิมันจะออกไหม อย่างน้อยก็เอาตัวชนใกล้มาก่อนก็ได้ ขอนัตสึก่อนเลยตัวแรกอะอยากได้มากเลย เพราะว่า ID หลักผมได้เอลซ่าไปแล้วก็เลยไม่ค่อยมีอะไรอยากได้มากมายนะครับ แต่ก็อยากได้แหละ สรุปอะไรวะ จะเอาหรือไม่เอา ตัวแรกก็เปิดมาเป็นแดนเลยนะครับ โอ้โห โดนใบเหลืองกันเลยทีเดียว เปิดกันต่อครับ เพิ่งตัวแรก อะไรครับเนี่ย ทำไมผมไม่กดสักทีวะ กดสักทีดิเฮ้ย คลิปจะได้ดำเนินต่อ เมื่อไหร่มึงจะกด อันนี้บอกตัวเองนะครับ กดสักทีดี โอ้โห ยืนแจกใบเหลืองอยู่นั่นแหละ ไม่ไปตัวอื่นสักที ไม่รู้ว่าตอนอัดผมทำอะไรนะ อาจจะเป็นลุ้นดวงอยู่มั้ง และตัวที่2ก็เป็นโคนี่กองเชียร์ ตัวนี้ใช้ได้ แต่ผมจะไม่ใช้ โอ้โห ขี่ช้างกันมาต้อนรับกันเลยทีเดียว ตัวนี้นี่ จะไปไหนก็ไปไป ตามตัวเมื่อกี้ไปเลยนะ อีตัวเนี้ยเนี่ย ไม่อยากได้เลยสักนิด โอ้โห แล้วก็เป็นเกย์นะครับที่ได้นะครับ ทั้งที่เป็นเพิ่มโอกาสนัตสึกับเอลซ่า แต่เกย์ออกมาได้ไงก็ไม่รู้นะครับ หลงโคกกันมาแต่ไหนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ยังดีครับที่ยังเป็นตัว collabo เดือนนี้ครับ เอามา combo กันกับตัวอื่นๆได้ ถ้ามีนัตสึมากับเอลซ่านะก็มา combo กันให้มันแบบเป็น ranger กลุ่มได้ damage จะได้แรงขึ้น เดี๋ยวเราไปกันต่อกับการสุ่มต่อไปนะครับ เอาล่ะมาลุ้นดวงกันดูว่ามันจะได้ตัวอะไรนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมสุ่มอะไรไปนะ ผมก็จับไม่ได้เหมือนกัน น่าจะเป็นสุ่มเอลซ่ากับ ลูซี่หรือเปล่า หรือว่าสุ่มนัตสึกับเอลซ่า อันนี้ก็จำไม่ได้นะ เปิดคลิปมามันก็เป็นแบบ เข้าตู้สุ่มไปเลย ก็ยังอยู่กับความเกลือครับ ไซมอน อยากโดนฟรีคิกไหม เตะทีเดียวนี่หลุด จากกล่องกาชาไปเลยนะ เตะทีเดียวหายไปเลย แมวกวัก แมวนำโชคครับ นำโชคมาแล้วดูซิมันจะได้ตัวโหดไหม แมวกวักเรียกโชค แมวกวัก โอ้โห เรียกโชคไหมล่ะ ตัวนี้เนี่ย โอ้ ตัวนี้ดีนะครับ เอาไว้ไปเล่นใน stage อื่นๆได้นะครับ สร้าง summon นี่โอเคเลยนะ คือ ตัวยืนอยู่แนวหลังของเราใช่ปะ แต่ summon นู่นเป็นแนวหลังของศัตรูเฉย งง เดี๋ยว พักเบรกจากการเปิดตามหา Ranger นะครับ มาเปิดหากบดำกันดีกว่า ขอกบดำ ultra สักตัวหนึ่งก็ยังดี หรือ2ตัวก็ดี 7 ดาว โอเค ได้มา1ตัวนะครับ ก็ยังดีที่ได้มานะ ก็ดีกว่าไม่ได้อยู่แหละ เกียร์ผมอยากได้นะครับ เป็นผ้าพันคอกับเกาะนะ แต่มันยังไม่เพิ่มโอกาสนี่สิ ต้องรอมันเพิ่มโอกาส เดี๋ยวเรากลับไปสุ่มตู้ เอลซ่ากับลูซี่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นไทม์ไลน์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ เป็นแบบ มันอาจจะเป็นเพิ่มโอกาสที่แบบ อันนี้จบไปแล้ว อันนี้เพิ่งขึ้นมาอะไรประมาณนี้ คือมันเป็นคลิปดองนะ เข้าใจด้วยนะว่ามันเป็นคลิปดอง คือแบบตัดรวมกันเลย สุ่มเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะ เอลซ่า ลูซี่ ขอสักตัวหนึ่งก็ยังดี อย่างน้อยก็มาอัพเอากบอัลต้าเพิ่มนะ ในเดือนนี้มันมี อัพเป็นอัลต้าแล้วจะได้กบอัลต้าเพิ่มนะครับ สำหรับใครที่ ไม่รู้หรือรู้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังเกลือครับ เกลือยับยับขอตัวใช้งานได้สักตัวหน่อยก็ดี ไม่มีตัวที่มันใช้งานได้เลย โอ้เจสสิก้าโปรหิต มึงไปหิตไหนๆก็ไปไป ตอนนี้ตัวเก่าครับ แต่ก่อนใช้ดีนะ โอ้โห คือ ตัวบินครับ ตัวบินมา เอ้ย เอามาช่วยทีมผมได้อยู่นะ เอามาเล่นแบบสายบินได้เลย ไอดีรองผมได้ตัวบินแฮะ แปลกใหม่ดี ไอดีหลักผมยังไม่ได้ตัวบินสักตัวเลยนะ ไม่รู้มันเป็นอะไร มันเป็นแบบอับโชคกับตัวบินชิบหายเลย เราลอง ลุ้นดวงเล่นๆดูครับ สำหรับตู้ไม่เพิ่มโอกาสของเกียร์นะครับ สุ่ม 40 เพชรเล่นๆไปนะครับ นี่ไง สุ่มเล่นๆก็ไม่ได้นะครับ เอาล่ะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นไทม์ไลน์ของเพิ่มโอกาส คู่เทพนัตสึกับเอลซ่าครับ ไทม์ไลน์มันค่อนข้างที่จะแบบสลับซับซ้อนไปหน่อยนะครับ แบบเป็นไอ้นี่มาอยู่ตรงนี้ อันนี้ได้แล้ว อันนี้ ไทม์ไลน์คลิปผมเรียงมามั่วนะครับ ต้องขออภัยด้วย โอ้โหครับ ตัวที่ผมอยากได้ก็มานะครับ นั่นก็คือนัตสึนะ นัตสึดรากูนิวใช่ปะ น่าจะชื่อนี้นะมั้ง ตัวชนใกล้นะครับ ใช่ปะนะ ใช่แหละ นัตสึมันยืนตำแหน่งไหน เดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีนึง ก็อย่างน้อยก็เป็นตัวสายพลังดีๆนะครับ มายืนแบกทีมข้างหน้านะครับ ก็น่าจะแบกทีมได้ดีพอควรเลยแหละ เพราะว่านัตสึมันเป็นตัวแบบ ตัว damage ธาตุไฟนะครับ สามารถจัดการกับตัว damage ธาตุไม้ได้นะครับ ตัวชนสิ ไม่ใช่ตัว damage พูดมั่วแล้วเนี่ย ได้นัตสึมานี่ผมแทบอยากร้องลั่นบ้านเลยนะครับ เพราะว่ามันดีใจมากนะครับ เพราะว่า ID หลักผมยังสุ่มไม่ได้นัตสึนะครับ สุ่มได้แต่เอลซ่า ID นี้ได้นัตสึมาแล้วนะครับ ก็เหลือแต่เอลซ่านะครับ เอานัตสึขึ้นทีมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกไทม์ไลน์หนึ่งนะครับ ผมจะสุ่มอีกนะครับ ก็คือ ไทม์ไลน์สุ่มเนี่ยมันเยอะหน่อยนะครับ ว่ามันสุ่มค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ เพราะว่ามันได้เพชรค่อนข้างที่จะง่ายสำหรับ ID สร้างใหม่ เอาละครับ เรามาอยู่อีกไทม์ไลน์หนึ่งนะครับ ก็คือไทม์ไลน์ที่มันเพิ่มโอกาสทั้ง2ตู้เลยนะครับ ก็มี ตู้นัตสึเอลซ่าแล้วก็เอลซ่ากับลูซี่นะครับ ผมจะสุ่มเอลซ่าลูซี่นะครับ เพราะว่าผมขาดแค่2ตัวนี้นะครับ เอามาตัวไหนตัวหนึ่งเอากบ ก็ดีนะครับ แต่ผมอยากได้เอลซ่านะครับ เพราะว่ามันจะได้เป็น combo ตัวเทพของเดือนนี้นะ ตัวเทพได้ปะเรียกตัวเทพได้ไหมวะ ไม่รู้สิ มันก็เป็นตัวที่แบบ ค่อนข้างโหดอยู่นะ ถ้าเอามา เล่นเป็น combo ทีม ไม่ใช่สิ combo กลุ่มของ Ranger collabo นั้นๆ ก็ดีแหละ ออกมาจะได้เอามา ปั้นรวมทีมกันนะครับ เฮ้ย เอลซ่า จริงไหมเนี่ย เดี๋ยว อย่าพึ่งนะ ผมกำลังอึ้งอยู่นะ เฮ้ย มันออก จริงๆ ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เดือนนี้ผมได้มา3ตัวเลย ดีจัดๆนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ เพราะว่า ID สร้างใหม่ผมมีตัวเทพขึ้นมานะครับ ตัวที่ใช้งานได้จริงๆถึง2ตัวเลยนะครับ ไม่ใช่ตัวอื่นใช้งานไม่ได้นะ คือแบบตัวที่สามารถปั้นแม็กได้เลยอ่ะ คือ2ตัวนี้ ปั้นอัพกบ8ดาวไปครับ เพิ่มพลังไม่ใช่สิคือทำให้มันเก่งขึ้นนั่นแหละ รอปั้นเป็นอัลต้านะครับ นี่ครับ3ตัวเทพนะครับโอ้ไม่ใช่3ตัวเทพ2ตัวเทพกับเกรนะครับ เป็นตัวของโคลโบนี้นะครับ เอามาเป็นแบบ ตัวอธิบายไม่ถูกแฮะ เป็นตัวของโคลโบเดือนนี้นั่นแหละก็ถูกแล้ว เข้าใจอะไรยากแท้ ก็ดีนะครับ เป็นแบบ เดี๋ยวรอปั้นนะครับ ปั้นเป็นอัลต้ามาใช้งานนะ มี reset skill ด้วย มี damage skill ด้วย นี่ค่อนข้างที่จะดีสำหรับ ตัวเอลซ่าเลยนะครับ เอามาเล่นในทีมที่แบบ ไอดีนี้เนี่ย เพราะว่าผมยังไม่มีตัวที่มันแบบเป็น damage ธาตุไม้ด้วยนั่นแหละ มันเป็นไอดีใหม่ไง ก็เลยยังไม่มี damage ธาตุไม้ ผมก็ขาดอีก อะไรล่ะ มันก็ขาดอีกเยอะอยู่นะตอนนี้คือ แต่โดยรวมถือว่าโอเคนะสำหรับ ID นี้เนี่ย สามารถเล่นต่อได้ยาวอยู่นะครับ ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งครับ ทำไมผมถึงไม่สุ่มเพิ่มนะครับสำหรับตามล่าตัวลูซี่ เพราะลูซี่มันเป็นตัวที่ไม่เก่งนะครับ ก็เลยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ ก็เลยจะว่า เอ้ย ไม่ใช่ ก็เลยว่าจะดองเพชรไว้ รอฮาโลวีนเดือนหน้านะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ มีแสงมืดใหม่ด้วย แล้วก็ เป็นตัวที่ดีด้วยนะครับ ดีแบบดีมากๆเลย ธีมไม่ใช่ธีมฮาโลวีน มันเป็นอะไรล่ะ ตัวฮาโลวีนเป็นตัวที่เก่งมากเลยนะครับ รอสุ่มกันเลยนะครับ เก็บ ruby เก็บตัวกาชาไว้ให้ดีนะครับ อย่าเพิ่ง ลั่นเปิดไปทั่วทีมนะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะพลาดของดีไปในเดือนพฤศจิกก็ได้นะครับ และคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิว นัตสึร่างอัลต้าธรรมดานะครับ See you again next video. You bye.